วันนี้ป้าศรีเมนู
อึบไก่นะคะ
อึบไก่ ปื๊ด
น้ำแบบซิม
มันเป็นไก่เฒ่าก็เลยได้เฮ็ดทรงนี้เลยเนาะ
แม่น
จั่งค่อยจะเปื่อย
บ่าย 3
ต้มแต่บ่าย 3
แต่บ่าย 3 แต่ว่าบาง 5 โมงมันปรุงลงนึ่งข้าว
ไก่ 3 ปี ไปครับเฮา สุกแล้ว เอาไปทางพี้ มาตะวัน ตามมาเฮา มาแล้ว อุดมาพอดีเลย
เออ ใส่ถาดเหลี่ยม
เสียงจะไหม้
บึ้มแล้ว
ว้าว หู ช้อนออกกัน พร้อมแล้วครับ ไปกินได้ นี่ เอาไปเสิร์ฟ
เดี๋ยวคนเข้าไป
มาแล้ว มาแล้ว
ถ้าแล้วนายเล่น เดี๋ยวอีก บ่ตัดช่วงล่าง
เอาสู้แกงอื้อมาเบิดแล้วบ่ ไปสายกินแกงอื้อ
กินในบาตรเนี่ย
นี่แหละกินแล้วนะคะ อร่อยมากค่ะ
เปื่อยดี
เปื่อยอยู่บ่ มอนเจออันไก่
โอ้ย ไปใส่หอน
เนื้อไก่ป่าด้วย
เจ้
บักแขนกันตั้นเลย
ลองมันกันนะ
ปลาเสียเลยเนี่ย
ไข่มัน
เอาไข่พร้อมบ่
เอาอยากกินไข่
นี่
ไข่หลังมัน
กินได้ไหม
แมน มันเหมือนไก่ไข่แต่ว่า
ไก่เถือกนะที่มีไข่บ่
ชิมกัน
กระเทียมมันค่อยหวาน
ไก่เถือก
เดี๋ยวมันเย็นซะก่อน
ตักออกคือไปใส่
ครับ
มันฮ้อนเนาะ
บ่ฮ้อนเลย
พอดี
เสียวเหี่ยวคนกัดกระเทียม
อู้ กัดขึ้นมาอยู่ครับ ขึ้นมาอยู่ ไปยามบ่วง
ครับ
อาบน้ำได้ปะเนาะ คือหนาวแท้
ยามไปเนี่ย
มันเป็นยากที่สุด
ฮะ
รอบแรกไปไป
แล้วท่านไปแล้ว
เดี๋ยวเขาค่อยไปแล้ว
กินข้าวอิ่มพุ่นแล้ว
ข้าวอิ่มก่อนเนาะ
มันจะแม่เสียบ่ได้คือนี่เดี๋ยวนี้อยากอายนะ
แต่ว่าได้กินไก่แล้ว <laughs> มื้อนี้ไปยามบ่วงนะครับ รอบแรก
จะไปอยู่ ไปยามบ่วง เพราะว่ามันอยู่คูเดียวนี่นึง
เอาขวดใหม่มาให้ต๋องกินแหน่
เอ้า ก็คือกันนั่นล่ะ
เปียอยู่เด้ล่ะเนาะต๋อง
กินด้วยกัน
เอาปกไว้ เอาปกไว้ พะนะ ปกไว้มันเปียก
ไปเอาตะวัน
ไปตักซุมตอนขาวๆ ให้แม่ดอน
เออ ปกไว้เปียกค่ะ
นี่ กินขวดนี้
ตอนไก่อยู่นั่นเนาะ มันตอนขาวๆ น่ะ
ยายบุญ
มันก็ไก่คนละไก่เนาะ
มันบาป
เอา
อิหยัง
น้ำ
ว่าเอาน้ำมาให้กินแล้ว มาให้ต๋องกิน
มาให้เขา
บ่ได้พูดลงขวดเด้
พูดลงขวด
บ่บาปดอก
สิบาปอีหยัง
แจกฝาแม่ตะวัน
น้ำกัน
นี่แม่
หาบ่มา
แพ็คแม่
พยายามผูกแขนคือว่าหนัก ซอยกันหาบ หยาบซอยกันดึง ไปกินน้ำบ่เบิดก็ต้องซอยกันกินตั๊ว
กินยาเจ้า
พยายามไปผูกแขนลูกเขยลูกใภ้คือว่าหนัก ซอยกันหยาบ หาบซอยกันดึง อันนี้กินบ่เบิดก็ซอยกันกินให้มันเบิดตั๊ว
ขอแตงโมหน่อย
มันถือเมีย
อันนั้นมาไปสิ
เอามาขอแตงโมหน่อย
จะไปซื้อ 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 ไปซ่า
นั่นเอาไปนี่นี่
แม่ยายบุญว่าเพิ่น
บ่เย็น
บ่เย็น
อยู่ทางใต้เป็นตู้เย็น
กินอันนี้แหละมันค่อยบ่บาป
ก็ไปเอา
แล้วก็
แซ่บ
กินอันบ่เย็นแล้วจังบ่บาป
มันแซ่บ
อันไปเอาอยู่ในตู้แช่
หากำเอาอันเย็นๆ แหม
แม่
เขาเอาอยู่ในแพ็คเนาะ
แม่ยายกาไว้แดงก็เห็นแห้งๆ แม่มาดันนี่
ภาษามากินอะเปียงนะ
คนเห็นกูก็สิว่าเห็นแห้งแต่นั่งหน่อย มันคนละ กูเลยว่านั่ง
กินด้วยกัน
คนละแห้งมันบุบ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 
จะมาก็กินบ่
มาก็กิน อร่อย
จอยเนี่ย
อร่อย
นอนตั้งงาเขา งาเขา งาออกกว่านี้ เมื่อนั้นก็ไปเบิ่งกับอีนกก็ไปว่า กับอีนกอ่ะ แดงให้ งาเขาออก งาออกอีก
เอามื้อนั้นก็ไปเบิ่งแล้วยังมาปุ๊บปุ๊บ ใช่ อันเสี่ยวเธอน่ะ คุ้มแต่แม่อาบน้ำบัดนี้ เสียดัน
นี่หื้อผ้าออกหมดนะ